ก็สวัสดีน้องๆทุกคนแล้วก็พี่ๆน้องๆนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาบอก ข่าวเกี่ยวกับเกม All Star Tower Defense นะครับผมก็คือ ทางผู้พัฒนาเกมนี่เขาได้นำตัวโกจิต้า มาให้เราสุ่มเรียบร้อยแล้วนะ รู้หรือเปล่าแล้วก็แจกโค้ดใหม่แล้วนะ นี่ซึ่งว่าผมก็เสียใจมากๆเลยที่ ไม่ได้โกจิต้าคือเขาปล่อยตอนช่วง6ตอนตี 5ของที่บ้านเขาอะเปิดที่ตอนตี 5น่าจะช่วงประมาณ6 โมงเช้าอะ นั่นแหละซึ่งผมโคตรเสียดายอะไม่ได้อะ แย่จัง อยากได้โกจิต้าซึ่งตัว3ดาวเนี่ย ซึ่งไม่ผมจำไม่ได้นะมันมาจากเรื่อง นารูโตะเนี่ยแหละ นี่โค้ดใหม่นะ โค้ดใหม่ แป๊บนึง ชื่อโค้ดชื่อนี้นะเอาไป โค้ดนี้นะ ชุบ ชุบ นี่นะครับผมได้150นะครับผม สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมถ้าอยากจะให้ผมทำคลิป All Star Tower Defense หรือคลิป Roblox เกมอื่นๆในนี้ก็บอกกันได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ